คอมเมนต์อินโดนีเซียหลังเมย์ รัชนกชนะนักแบดอินโด สองถึงศูนย์ เกมคว้าแชมป์ลูกขนไก่ที่ประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสใหญ่ในโซเชียลของอินโดนีเซียทันที เพราะนักแบดสาวของพวกเขากำลังเป็นความหวังใหม่ของประเทศ แต่พอมาเจอกับเมย์ รัชนก อินทนนท์ อดีตมือหนึ่งของโลก และยังเป็นหนึ่งในนักกีฬาหญิงที่มีพรสวรรค์ที่สุดในประวัติศาสตร์แบดมินตันหญิงทำให้แฟนอินโดหลายคนคาดหวังว่าจะมีการล้มยักษ์หรือสร้างเซอร์ไพรส์ แต่ผลการแข่งขันกลับออกมาตรงกันข้ามเมื่อเมย์ รัชนกเล่นอย่างเหนือชั้น ควบคุมเกมตั้งแต่ต้นจนจบและเอาชนะไปอย่างขาดลอย สองถึงศูนย์ เกมด้วยสกอร์ที่ทิ้งห่างชัดเจนสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีหลังจบแมตช์คือ ความคิดเห็นนับพันข้อความจากแฟนแบดมินตันอินโดนีเซียในทุกแพลตฟอร์มทั้ง Facebook Instagram และ YouTube พร้อมทั้งสื่อกีฬาของอินโดก็เข้ามาวิเคราะห์กันอย่างหนัก ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะ แต่เป็นความรู้สึกผสมกันระหว่างชื่นชม ยอมรับความผิดหวังและการสรรเสริญในฝีมือของเมย์ รัชนกอย่างเต็มที่ แฟนอินโดจำนวนมากกล่าวยอมรับว่า เมย์คือสุดยอดนักกีฬาแม้อายุจะมากขึ้นแต่ยังคงรักษามาตรฐานได้ดี บางคนถึงกับบอกว่า ถ้าเมย์อยู่ในยุคของไทซื่ออิงอและยามากุจิ และยังสามารถคว้าแชมป์ได้นั่นหมายความว่าเธอคือระดับตำนาน มีคอมเมนต์หนึ่งที่ได้รับการกดไลค์จำนวนมากกว่า เรายอมรับความพ่ายแพ้ไม่มีอะไรต้องอายเพราะคนที่เราแพ้คืออดีตแชมป์โลก ไม่ใช่นักกีฬาโนเนม อีกคนหนึ่งแสดงความเห็นว่าถ้าจะให้เราแพ้เราขอแพ้ให้กับคนที่คู่ควรและเมย์คือคนคนนั้น หลายความคิดเห็นพูดถึงสไตล์การเล่นของเมย์ รัชนกที่เน้นความชาญฉลาด การอ่านเกมที่เหนือกว่าและจังหวะการพลิกคอร์ตที่ยากจะรับมือ นักแบดอินโดแม้จะฟอร์มดีแต่ยังขาดประสบการณ์ในการเล่นกับระดับตำนานแบบนี้ แฟนอินโดหลายคนยังชื่นชมว่าเมย์ไม่ใช่ผู้เล่นที่ยิงแรงที่สุด ไม่ใช่คนที่เร็วที่สุดแต่เป็นคนที่เล่นแบดด้วยสมองมากที่สุด จึงทำให้เธอยังคงเป็นภัยคุกคามของทุกคนในวงการแบดมินตัน มีบางคนถึงกับบอกว่า หากเด็กหญิงในอินโดต้องการเป็นนักแบด อย่าโฟกัสแค่กำลังกายแต่ต้องมีสมองแบบเมย์ และยังมีคอมเมนต์ชื่นชมความเป็นมืออาชีพของเมย์ที่ไม่เคยแสดงอารมณ์ลบแม้ต้องเผชิญแรงกดดัน คนอินโดมองว่าเธอเล่นด้วยความสุภาพ ไม่เคยแสดงท่าทีหยิ่งหรือดูถูกคู่แข่ง ซึ่งทำให้ชาวอินโดจำนวนมากรักและเคารพเธอ แม้จะเป็นคนที่ทำให้ทีมอินโดแพ้ก็ตาม มีแฟนอินโดจำนวนหนึ่งบอกว่า ทุกครั้งที่เมย์ลงแข่งไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครเธอทำให้เกมดูมีระดับเสมอ และบางคนก็พูดติดตลกว่า แพ้เมย์ รัชนกเท่ากับไม่ต้องอาย เพราะถือเป็นเรื่องปกติที่ผู้เล่นระดับโลกจะแพ้ให้กับเธอ บางคนถึงขั้นบอกว่า ทุกครั้งที่เห็นเมย์ลงเล่นเหมือนได้ดูศิลปะไม่ใช่กีฬา อย่างไรก็ตามก็มีคอมเมนต์ในเชิงผิดหวัง เพราะแฟนอินโดส่วนหนึ่งเริ่มคาดหวังว่านักกีฬาอินโดจะไล่ทันไทยในประเภทหญิงเดี่ยว แต่เมื่อเจอเมย์ก็เหมือนโดนเตือนว่าเรายังไม่ถึงระดับนั้น บางคนแสดงความเห็นว่าอินโดต้องเร่งพัฒนาพื้นฐานและความนิ่งของนักกีฬาเพราะต่อให้ร่างกายดีแค่ไหน แต่ขาดจิตใจและความเข้าใจเกมก็ยังสู้ผู้เล่นระดับโลกไม่ได้ คอมเมนต์หนึ่งกล่าวว่าไม่ใช่แค่ทักษะแต่เมย์มีความมั่นคงทางจิตใจที่ยอดเยี่ยม เธอไม่หวั่นไหวแม้ขาดฟอร์มในบางช่วง เพราะความนิ่งคือสิ่งที่ทำให้นักกีฬากลายเป็นแชมป์ มีอีกหลายข้อความที่พูดถึงความสัมพันธ์ของไทยและอินโดในวงการแบดมินตันว่าเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ไทยเก่งในประเภทหญิงอินโดเก่งในประเภทชายแต่เมื่อเจอกันก็สนุกทุกครั้ง คนอินโดจำนวนมากยังพูดถึงการเติบโตของแบดมินตันไทยว่า เมื่อก่อนพวกเขาไม่คิดว่าไทยจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ แต่ตอนนี้ไทยมีทั้งนักกีฬาเดี่ยวหญิง เดี่ยวชายและคู่ผสมที่สร้างชื่อในระดับโลกอย่างต่อเนื่อง บางคนถึงขั้นบอกว่า ไทยคือญี่ปุ่น สองจุดศูนย์ คือพัฒนาอย่างเงียบๆแต่ก้าวสู่ระดับโลกทันที สิ่งที่ได้รับการชื่นชมเยอะมากคือ บุคลิกของเมย์ แฟนอินโดส่วนใหญ่ชอบที่เธอมีความสุภาพ น่ารักยิ้มง่าย และมีความเคารพในกติกาไม่เคยแสดงออกว่าไม่พอใจอย่างชัดเจนเมื่อแพ้หรือโดนตัดสินผิดพลาด ชาวอินโดจำนวนมากถึงขั้นบอกว่า แม้เธอจะทำเราน้ำตาตกแต่เราก็ยังรักเธออยู่ดี มีคอมเมนต์จำนวนมากพูดถึงความสัมพันธ์แฟนกีฬาไทยอินโดว่า เราอาจแข่งกันในสนามแต่เราคือเพื่อนบ้านในอาเซียนที่ควรสนับสนุนกัน บางคนยังออกมาอธิบายแฟนคนอื่นว่าอย่าไปด่าหรือเหยียดเมย์ เพราะเธอคือผู้เล่นที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเอเชียจำนวนมาก ถึงอย่างนั้นก็มีคอมเมนต์เชิงอารมณ์ตามประสาแฟนกีฬา เช่น อีกแล้วเหรอทำไมเจอไทยทีไรเราต้องแพ้ตลอด หรือถ้าอยากได้แชมป์ต้องผ่านไทยให้ได้ก่อน ซึ่งแสดงถึงความผิดหวังปนตลกแบบแฟนกีฬาเอเชียทั่วไป บางคนถึงกับโพสต์ว่าเมื่อไหร่เราจะมีผู้เล่นแบบเมย์ แฟนอินโดบางคนวิเคราะห์ว่าเมย์ชนะเพราะประสบการณ์มากกว่า และรู้จักปรับเกมเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ขณะที่นักกีฬาอินโดยังเล่นในรูปแบบเดิมจนถูกอ่านทางง่าย หลายความคิดเห็นชี้ว่าจุดที่ต้องปรับคือการแก้ทางระหว่างเกม เพราะเมย์จงใจทดสอบความนิ่งของคู่แข่ง และเมื่อคู่แข่งเริ่มผิดพลาดก็เก็บคะแนนรัวทันที นอกจากนี้ยังมีคนพูดถึงสภาพร่างกายของเมย์ว่า แม้จะเคยเจออาการบาดเจ็บหลายครั้ง แต่ยังกลับมาทำผลงานได้ดีถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของนักกีฬาเรื่องการดูแลตัวเองและการไม่ยอมแพ้ มีการแชร์คลิปจังหวะสำคัญของเกม และคอมเมนต์จำนวนมากแสดงความประทับใจในจังหวะโต้กลับของเมย์ที่เหมือนมองเห็นทุกอย่างล่วงหน้า มีบางคอมเมนต์ที่พูดถึงการเทียบกับไทซื่ออีงอ ยามากุจิและเชนยู่เฟย โดยมีคนอินโดบอกว่า ถ้าเมย์ยังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ เธอก็ยังเป็นตัวเต็งในทุกทัวร์นาเมนต์ที่ลงแข่ง อีกคนบอกว่า เธอคือราชินีลูกขนไก่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไม่มีใครแทนที่ได้ง่ายๆ มีหลายข้อความที่พูดถึงการสนับสนุนวงการกีฬาในอินโดนีเซียว่า เราต้องลงทุนให้มากกว่านี้เพราะแค่มีพรสวรรค์ไม่พอต้องมีระบบและการฝึกที่จริงจังเหมือนไทย บางคนถึงกับบอกว่า ถ้าอินโดอยากเป็นเบอร์หนึ่งเราต้องเรียนรู้จากไทย สื่ออินโดหลายสำนักถึงกับลงบทความเชิงวิเคราะห์โดยระบุว่า ความแตกต่างระหว่างเมย์กับนักกีฬารุ่นใหม่คือความคิดเชิงกลยุทธ์ บางบทความถึงขั้นบอกว่า เมย์เล่นเหมือนจดจำทุกจังหวะของคู่แข่งมาก่อนแล้ว ทำให้ชาวอินโดจำนวนมากยอมรับว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้คือบทเรียน เมื่อเลื่อนดูโซเชียลจะพบคำชมแทงใจว่า เราอาจไม่ได้แชมป์แต่โชคดีที่ได้ดูเมย์เล่นแบด และทุกครั้งที่เธอลงแข่งมันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตไม่ใช่เกมกีฬา ในขณะที่ชาวไทยดีใจกับชัยชนะชาวอินโดส่วนใหญ่ก็ยินดีที่จะยอมรับผลการแข่งขันและส่งกำลังใจให้นักกีฬาของตนให้พัฒนาเพื่อกลับมาโค่นไทยให้ได้ในอนาคต ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่สะท้อนความเป็นแฟนกีฬาที่โตแล้ว รู้แพ้รู้ชนะและให้เกียรติคู่แข่ง สุดท้ายคอมเมนต์ยอดนิยมในกลุ่มอินโดเขียนไว้ว่า วันนี้เราแพ้เมย์วันหน้าเราอาจชนะคนอื่นแต่สิ่งสำคัญคือเมย์ทำให้เรารู้ว่าการเป็นนักกีฬาที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องฝีมือ แต่เป็นเรื่องของหัวใจความคิดและความเคารพต่อเกมกีฬา ประโยคนี้ถูกแชร์ไปทั่วและกลายเป็นข้อความที่บ่งบอกถึงความรู้สึกของแฟนแบดมินตันอินโดนีเซียได้ดีที่สุดหลังจบแมตช์นี้ เมย์ รัชนกไม่เพียงคว้าแชมป์แต่ยังคว้าหัวใจของแฟนกีฬาอีกประเทศหนึ่ง และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเหรียญรางวัลเสมอ